สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะจะมาแนะนำนะครับวิธีการเล่นตัวกิจกรรม Autumnal Clash นะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมกิลนะครับ ที่มีอัปเดตให้เรา เล่นแก้เบื่อฆ่าเวลากันนะครับ โอเค ก็ <coughs> ตัวกิจกรรมตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นกิจกรรมกิลนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นกิจกรรมกิลแล้วนะครับ พวกคะแนนอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นส่วนรวมนะครับ รวมกันเสร็จแล้วก็จะไปนับคะแนนแล้วก็จะไปแข่งกับกิลอื่นๆนะครับ ว่ากิลของท่านเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ได้ rank เท่าไหร่นะครับ ก็สามารถมาดูกันตรงนี้ได้นะครับ ก็ มันจะเป็นคะแนนรวมของกิลนะครับ ยิ่งถ้าเกิดคนในกิลเราตีคะแนนได้เยอะนะครับ รวมๆกันแล้วได้เยอะ มันก็จะได้ rank ที่เยอะนะครับ ก็ตอนนี้กิลผมก็อยู่ rank 2นะสำหรับตัวกิลนูระนะครับ โอเค แล้วถามว่าคะแนนกิล rank กิลตรงนี้มันมีผลอะไรนะครับ มันก็จะ มีผลกับของรางวัลนะครับ ก็ใน rank 1ถึง rank 3เนี่ยของรางวัลไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ของรางวัลก็ไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ rank 10เอ้ยตั้งแต่ rank 4ยัน100เนี่ยของรางวัลก็ค่อนข้างต่างนะครับ แต่จริงๆ4ถึงไอ1ถึง10เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวผมก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เกตเนี่ยมันอาจจะได้ต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ว่า มันก็ได้ดารุมะ5ดาวเหมือนกันนะครับ ก็ให้1ถึง10เนี่ยของรางวัลไม่ได้ต่างกันมากนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกิลที่ติด top 10นะครับ ก็โอเคนะครับ ของรางวัลก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ต่อมานะครับ rank นะครับ คะแนน rank ให้อะไรอีกนะครับ ให้ในเรื่องของความเท่นะครับ ศักดิ์ศรีนะครับ คืออย่างที่ผมบอกครับ ไอสัตว์ที่หนึ่งมันเท่กว่า มันเจ๋งกว่านะครับ ทุกกิลก็ต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งนะครับ ก็นอกจากตัวของรางวัลตัวดารุมะตัวเกตที่มันให้เป็นของรางวัลมานะครับ ก็อย่างที่สองก็คือความเจ๋งนะครับ ใครได้ที่หนึ่งก็คือเจ๋งนะครับ2 3 4เนี่ย แม่ง ไม่เจ๋งเท่าที่หนึ่งเข้าใจปะที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่งในเซิร์ฟอ่ะ มันเจ๋งอ่ะเข้าใจปะทีนี้เราก็ต้องมาแข่งขันกันนะครับ ว่า ในกิลเนี่ยคะแนนมันจะ ทำให้ได้ที่หนึ่งของเซิร์ฟได้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้นะก็จะมี อยู่3กิลนะครับ ที่คะแนน ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็นไอกิล rank 1นะ ต่อมากิล2กิล3นะครับ ก็ คะแนนมันอยู่ที่14นะครับ อันนี้143 143นะครับ อันนี้142 3กิลนี้คะแนนไล่เลี่ยกันนะครับ ส่วนอันดับ4เนี่ย139เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ห่างจากอันดับ3อยู่นะครับ3 4 5 ลงมานะครับ ก็มาดูนะครับว่ากิลของท่านเนี่ยอยู่ rank ไหนอยู่นู่นนั่นนี่อย่างไรนะครับ แล้วก็เผื่อที่จะได้รับของรางวัลดีๆนะครับ โอเค ต่อมานะครับในส่วนของการเล่นนะครับ ก็ ในด่านนะครับ ตอนนี้มันเปิดมาแค่ด่าน1เนาะ เจ้าตัวบอสคิเซนะครับ ด่าน1นะครับ มันก็จะมีอยู่39ช่องนะครับ คุณก็ดูนะครับว่าแต่ละช่องเนี่ยมีตัวเลขอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ในด่านหนึ่งมันมี 39 ช่องนะครับ ก็วิธีการตีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละกิลนะครับ ว่าจะกำหนดว่าเฮ้ยให้ไปตีตัวไหนก่อน ให้ไปทำนู่นทำนี่ตัวไหนยังไงก่อนนะครับ ก็อย่างกิลผมนะครับ เขาให้ตีในส่วนของ buff ก่อนนะครับ ก็ตีช่องนะตามทางนะครับ มันก็ดูไม่ยากนะครับ มันก็จะมีทางเห็นไหม ก็จะมีทางขึ้นมานะครับ ตีขึ้นไปเอา buff นะครับ ตีตามช่องนู่นมันนู่นนั่นนี่นะครับ ก็อยู่ที่กิลของท่านนะครับ ว่าเขาให้ไปตีอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราไม่สนกิลแล้วเราตีมั่วได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละช่องเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเปิดมาเนี่ย เราไปตีช่อง4เลยได้ไหม แต่ถ้าเกิดกิลบังคับให้ไป1 1 1 7 8อย่างเงี้ย แต่เราถล่มมาตี4ได้ไหมได้ครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีใครรู้อ่ะเข้าใจไหม <laughs> ไม่มีใครรู้นะครับ คุณอยากจะตีอะไรคุณก็อาจจะตีได้นะ ถ้าเกิดแบบกินเกียนหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเราเพื่อทีมนะครับ เพื่อกิลนะครับ เราก็ตีตามที่เขาแนะนำละกันนะครับ เขาแนะนำให้ไปตีไหนเราก็ไปจัดการนะ เล่นให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ใครที่ สงสัยหรือกังวลว่าเฮ้ยถ้าผมมาตีช้าเขาตีหมดด่านไปหมดแล้วเนี่ย เราจะเหลืออะไรไว้เล่นฟาร์มแต้มไหมนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเจ้าตัว SP นะครับ ให้เราสามารถ เข้ามาตีเอาแต้มเหรียญตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับว่า อย่าเพิ่งมาตีนะครับ ก็ คือไอใบตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามันเหลือนะครับ ค่อยมาตีช่องวันสุดท้ายหรือวันเกือบสุดท้ายก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมี 300 ทับ 300 นะครับไอตัว เต็มของมันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 60 ทับ 300 นะครับ ก็เดี๋ยว วันที่มันเปิดบอสตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไอ้ยันตรงเนี้ยไปถล่มตรงนู้นก็ได้นะครับ เพราะว่า มันได้คะแนนเหมือนกันนะครับ ก็คือใครที่เล่นสมมุติว่าเล่นวันเนี้ยทั้งกิลเนี่ยเคลียร์หมดกระดานแล้วนะครับ เหลือไอ้บัตรไอ้ใบตรงเนี้ยอยู่นะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบมาเล่นตัว SP จนหมดแล้วกันนะครับ ก็เหลือไว้นะครับ แบบว่าพอเวลาตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 อะไรพวกเนี้ยมันเปิดมานะครับ เราจะได้แบบทั้งกิลเราเนี่ยเราจะได้แบบว่าไปเคลียร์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 มอนเอา buff เคลียร์มอนเอา buff เคลียร์มอนเอา buff มันจะได้ โอเคนะครับ แต่ทีนี้ ถามว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ไหมนะครับ ก็ ไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่คิดจะทำเพื่อกิลเพื่อทีมหรือเฮียอะไรอะนะครับ ก็เอามาตีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณตีนะครับ คุณได้เหรียญนะครับ คุณได้เหรียญเสร็จเหรียญก็เอามาซื้อของในร้านได้นะครับ คุณก็จะได้เหรียญตรงนั้นมาซื้อของในร้านตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซูชินะ เป็นโมจินะครับ เป็นที่ปลุกพลังนะครับ เป็นดารุมะขาวนะครับ เป็นดารุมะฟ้านู่นนั่นเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้สนใจทีมไม่ได้สนใจอะไร คุณก็มาตีได้นะครับ เพราะว่าแม่งไม่มีใครรู้หรอกนะครับ ว่ามึงแม่งตีหรือไม่ตีนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ในส่วนต่างๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จทีนี้ก็มาดูในส่วนของบอสละกันนะครับ ก็ เจ้าตัว บอสคิเซนะครับ ก็ มันก็จะเป็นบอสนะ ให้เรามาทำการตีนะครับ หลังจากที่เราไปเปิด buff เคลียร์นู่นเคลียร์เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ คะแนนตรงนี้แหละครับ ที่มันจะรวมกันไปเป็นในส่วนของ rank นะครับ ทีนี้เดี๋ยว ทีมนะครับในการตีเนี่ย มันก็จะมีอยู่หลากหลายทีมนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเป็นทีม meta ในการตีเลยนะครับ มันก็จะเป็นเซนนะอาชูล่าเอ็นมุแม่งู แล้วก็ตัวของคาคุยะ SP นะครับ ทีมเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ ส่วนทีมที่มันจะแล้วมันก็จะมีในส่วนของทีมที่คนที่ทีมไม่พร้อมนะครับ ก็คือไม่ได้มีตัว meta เนี่ย มันก็จะพอมีแบบพวกตัว damage หมู่นะครับ พวกอาชูล่าเอ้ยไม่ดีต้องบอกว่าพวกคินนะครับ พวกอะไรพวกเนี้ย พวกเมง SP ก็พอเอามาเล่นทดแทนกันได้อยู่นะครับ ได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับทีม meta นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวของทีม meta เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเนาะก็สำหรับตัวกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนทีมในการตีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจัด ทีมในการตีให้ดูอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ จะได้ไม่ต้อง รวมกันนะ เพราะว่าคลิปอธิบายกิจกรรมก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัดเป็นคลิปตี ไปเลยนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ โอเค ก็สำหรับตัวกิจกรรมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับ ส่วน คำแนะนำสุดท้ายนะครับ ถ้ามึงหิวของ มึงก็แม่งมาตีแม่งให้หมดเลยเนี่ยไอ้ใบเนี่ยนะครับ ตีแม่งมั่วไปเลย ไม่ต้องสนแม่งหรอก <laughs> โอเคนะครับไปละ